คุณผู้ฟังครับ วันนี้แกงอ่อมพูดคุยถึงเรื่องการสักผิวหนัง tattoo นะครับเกี่ยวข้องกับความอยู่ดีมีสุข Wellness and Tattoo นะครับเกี่ยวข้องกันอย่างไรวันนี้ เข้าใจว่าคุณผู้ฟังได้รับสาระเพิ่มเติมแล้วนะครับ การสักผิวหนังนี้นะครับเป็นการเปิดแผล เปิดผิวหนัง แล้วก็ผลักไอ้ตัวหมึกสีเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในชั้นหนังแท้ ดังนั้นกระบวนการทางการสักผิวหนังเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดผลข้างเคียง หรือว่าเกิดผลเสียเป็นความเสี่ยงต่อสุขภาพด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเปิดแผลเนี่ยแน่นอนครับมันต้องมีการสมานแผล มีกระบวนการอักเสบ มีการบวม และที่สำคัญถ้าเราป้องกันเชื้อโรคไม่ดี พวกเชื้อแบคทีเรียต่างๆ ก็จะทำให้เราติดเชื้อได้ ดังนั้นการสักผิวหนังจึงเป็นกระบวนการที่ต้องระมัดระวัง ระวังตั้งแต่ก่อนที่จะสักก็ต้องมีการทำความสะอาด มีการเช็ดแอลกอฮอล์ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เข็มสักเครื่องสักต่างๆเนี่ยก็ต้องใช้ที่มันสะอาด แล้วก็ช่างสักก็ต้องสวมถุงมือ มีการล้างมือ ล้างน้ำสบู่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วหลังสักก็ต้องมีการใช้ยา มีการใช้ผลิตภัณฑ์สุขภาพที่เกี่ยวข้อง ยกตัวอย่างเช่น ก่อนสักเนี่ยทาแอลกอฮอล์ หลังสักเนี่ยก็อาจจะมีการล้างน้ำเกลือเป็นต้น หรือว่ามีการใช้ยาครีมที่เป็นยาต้านแบคทีเรีย หรือบางคนเนี่ยก็อาจจะปวดมาก เขาก็อาจจะให้กินยาแก้ปวดเป็นต้น หรือบางครั้งเนี่ยก็อาจจะเกิดภาวะอักเสบตามมา ผู้ประกอบวิชาชีพทางการแพทย์ก็อาจจะจ่ายเป็นยาฆ่าเชื้อ หรือว่าเป็นยารักษาแผลที่มีส่วนผสมของสารต้านจุลชีพ ไปทำลายแบคทีเรียที่มันอาจจะทำให้เกิดกระบวนการอักเสบจากการติดเชื้อที่ผิวหนังหลังจากสักได้นะครับดังนั้นช่างสักจะต้องมีความรู้เรื่องของจุลชีววิทยาหมายความว่าพวกเชื้อโรคต่างๆ พวกแบคทีเรียเชื้อราเนี่ยก็ต้องรู้ว่ามันอาจจะทำให้เกิดโรคติดเชื้อได้ มีกระบวนการในการรักษาสุขอนามัยทั่วไป การล้างมือ แหล่งที่มาของเชื้อต่างๆ การทำลายเชื้อ เพื่อที่จะทำให้อุปกรณ์ต่างๆเนี่ยมีความสะอาดปลอดภัยเกิดสุขลักษณะ มีมาตรฐานสุขลักษณะเฉพาะทาง ยกตัวอย่างเช่น การล้างเครื่องมือทำยังไง การฆ่าเชื้อทำยังไง การ sterilize เครื่องมือ เข็มฉีด เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสักเนี่ย ช่างสักจะต้องมีความรู้ รวมทั้งการป้องกันส่วนบุคคล ยกตัวอย่างเช่น อุปกรณ์ที่ใช้แล้วทิ้ง พวกถุงมือยาง หรือแม้กระทั่งในการที่จะใช้อุปกรณ์ที่ปกป้องลูกค้า แล้วก็กระบวนการในการดูแลการสมานแผลหลังการสักจะต้องมีการใช้ยาใช้อุปกรณ์ใช้เครื่องมือทางการแพทย์ เพื่อรักษาเยียวยาให้กับผู้รับบริการหลังการสักด้วย อันนี้ก็เป็นความรู้พื้นฐานที่ช่างสักจำเป็นที่จะต้องรู้ครับ